ก่อนดูผมก็ต้องขอบอกทุกคนไว้ก่อนนะครับว่าเรื่องนี้ผมยังไม่ได้ดูเลย เพราะว่าตอนที่ผมทำคลิปนี้ซีรีส์เรื่องนี้ยังไม่ได้ออกอากาศก็เลยไม่รู้ว่าเรื่องราวจะสนุกหรือเปล่า
这世间，我只是一棵小草，
แต่เท่าที่อ่านพล็อตเรื่องมาก็ดูน่าสนใจไม่ใช่น้อย
不知身世，无依无靠，
หรือตอนที่ผมลงคลิปนี้ไปแล้วซีรีส์อาจจะออกอากาศแล้วก็เป็นไปได้
不敢妄言，唯有他。
กับเรื่องของรักของข้าหรือ Love Between Fairy and Devil ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับคู่พระนางของเรากันก่อน ที่เรื่องนี้ก็ได้นางเอกอย่างอีซูซินมาประกบคู่กับดีแลนหวัง ซึ่งคู่นี้นะครับผมเนี่ยแอบฟินแอบจิ้นกันตั้งแต่ประกาศสร้างซีรีส์แล้ว แค่เห็นชื่อนางเอกก็รู้เลยว่า เรื่องนี้ต้องเป็นความรักโรแมนติกคอมเมดี้แถมแฟนตาซีแน่นอน เพราะผมได้เห็นฉากเบื้องหลังความตลกสุดฮาของทั้งคู่ก็คาดการณ์ว่านี่จะเป็นหนึ่งซีรีส์ที่เรียกเสียงหัวเราะจากเราได้แน่นอน ได้นางเอกสายคอมเมดี้อย่างอีซูซินเข้ามาที่เป็นอดีตเกิร์ลกรุ๊ปเดอะไนน์ยิ่งทำให้เรื่องนี้ยิ่งน่าดูมากขึ้น พร้อมกับพระเอกสุดหล่ออย่างดีแลนหวังที่รับบทเป็นจอมมารสุดโหดส่วนนางเอกอย่างอีซูซินก็ได้เล่นเป็นเทพบุปผาตัวน้อย
长恩仙君是仙界所有仙子心中的明。
หรือเซียนบุปผากว่าที่เธอจะกลายร่างมาเป็นคนได้นั้น ต้องบำเพ็ญเพียรมาอย่างยาวนาน เดิมทีแล้วเธอเป็นดอกกล้วยไม้บนสวรรค์ ถูกเลี้ยงดูโดยเทพลิขิตชะตา หรือภาษาบ้านๆเราก็คือกามเทพนั่นแหละครับ และไม่รู้ด้วยเหตุอันใด เกิดเรื่องวุ่นวายบนสวรรค์ทำให้เธอต้องหลบหนีลงมายังโลกมนุษย์ และตัวละครนางเอกของเราชื่อว่าเสี่ยวล้านวา ส่วนดีแลนหวังก็รับบทเป็นจอห์นมานสุดเหี้ยมโหดตงฟางชิงชานที่พระเอกคนนี้ชอบการต่อสู้
这应该是你第三次
สร้างศัตรูไปทั่วท้ารบไม่ว่าจะแดนมนุษย์แดนสวรรค์
在本座的酒里洗。
แต่พ่อเขาพ่ายแพ้แด่เทพสงคราม จึงจำฝังใจอยากจะแก้แค้น ส่วนเรื่องราวทั้งหมด ดัดแปลงมาจากนิยาย โดยนักเขียนที่มีชื่อว่าจิวลู่เฟยเซียน ที่ใครเป็นติ่งซีรีส์จีน จะต้องเคยเห็นผลงานของเขา ไม่ว่าจะเป็นทาสปีศาจเจ้าเหยาใครว่าโลกนี้ไม่มีผีที่ดัดแปลงมาจากนิยายของเขา จนมาทำเป็นซีรีส์ที่เรารู้จักกัน โดยเขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นซีรีส์รักโรแมนติกคอมเมดี้ที่ผมเห็นพล็อตเรื่องแล้ว ผมก็คิดว่ามันน่าจะตลก เพราะว่าจอมมารสุดโหดจะต้องมาสลับร่างกับเซียนบุปผา เป็นความรักระหว่างเซียนกับปีศาจสลับร่างกัน เพราะว่าจากนางเอกที่เป็นคนสงบเรียบร้อย แต่ติงตองต้องมาเป็นผู้หญิงที่เหี้ยมโหด เพราะว่าสลับร่างกับจอมมาร ส่วนร่างของจอมมารนั้นก็ได้เซียนบุปผาตัวน้อย เข้าไปอยู่ในร่างแทน เปลี่ยนเป็นคนน่ารักทำตัวนิสัยดี สงบเรียบร้อย แต่ยังจอมแก่นเหมือนเดิม แต่อยู่ในคาบของวายร้าย จอมมารผู้เหี้ยมโหด ไม่รู้ว่าจะฮาและปวดหัวมากแค่ไหน ที่จะต้องมาเรียกเสียงหัวเราะจากพวกเราได้อย่างแน่นอน เพราะเราก็เคยเห็นผลงานของนักเขียนคนนี้มาแล้วบ้าง ถ้าหากใครได้ดูตัวอย่าง trailer ไปแล้ว บอกเลยว่าทีแรกนั้นคิดว่าเป็นซีรีส์เกี่ยวกับแนวต่อสู้ซีเรียสจริงจัง ใช้เวทมนต์แฟนตาซี แต่พอดูไปเรื่อยๆ ก็เริ่มคิดว่ามันไม่ใช่แล้ว มีบางฉากบางช่วงบางตอนที่ปล่อยมุกออกมาให้เราได้ดูกันก่อน ที่จะได้ดูซีรีส์จริง เริ่มออกอากาศวันที่ 7 สิงหาคม ถ้าไม่อยากพลาดความสนุกตลกก็ไปหาดูกันบนสตรีมมิ่งออนไลน์ ก่อนจากกันไป ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเราสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ